Quiet down, keep it low. No need to tell them who you are. Wear the mask, they won't know if you love them or him or her. I don't believe that love could be us. Wanna show you all of me, give you everything. Oh, this is not easy. Yeah, this is not easy. When I'm in bed, I feel warm and safe within her arms. They can't tell me the way I'm living does anyone harm. If there's a God, I'm sure they brought you to me. Wanna show you all of me, give you everything. Oh, this is not easy. Wanna share my love out loud. Let
สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิว ISUZU all new 2022 กันหน่อยนะครับ งานจัดทรงแก้ทรงนะครับ อันนี้ทรงเดิมลูกค้ามาหน้า 2 หลัง 3 นะครับ แล้วมีอาการกระด้างนะครับ มาแก้ที่ผมใหม่นะครับทำอะไรมั่งเหรอครับ ก็มีข้างหน้าใส่กันแบะนะครับ แก้ร้อยแก้ยางกินใน แล้วก็แก้เพลาตกท้องช้างนะครับ แล้วก็แก้เพลายันดัดแหนบลง 2 นิ้วนะครับ พร้อมกับ สเปคผมคือไม่ให้กระแทกไม่ให้กระด้าง แล้วก็ให้นิ่มนะครับ นี่คือทรงหน้า2หลัง5ดูหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าทรง3สอดนะครับ ทรงประมาณนี้ แล้วบางคนสงสัยนะครับว่า ทรงประมาณนี้ขี่เป็นไง นิ่มไหมกระด้างไหมกระแทกไหมนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับ ทรงนี้นะครับ กับยางล้อ9ครึ่ง10ครึ่งยาง2427นะครับ ทรงนี้ผมบอกเลยนั่งเต็มแคบนะครับ4 คน 5 คนรูดได้เลย ไม่มีกระแทกนะครับ แล้วไม่กระด้างด้วย ทรง3สอด บางคนว่าโอ๊ยทำไม่ได้หรอกนะครับรถเตี้ยยังไงก็กระแทกกระด้าง มาลองได้ครับ ถ้าผมทำไม่ได้ผมไม่คิดตังค์ผมทำให้พี่ฟรีเลยนะครับ ลองก่อนสัมผัสก่อนนะครับ ว่าเขาทำได้ไหมนะครับ เตี้ยแบบนี้ล้อโผล่แบบนี้นะครับ ผมทำนิ่มได้ครับ ไม่กระแทกด้วย แล้วก็ยางไม่มีการโดนซุ้มแน่นอน ผมบอกได้เลย นั่งไป5 คนได้สเต็ปนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ รูดได้อะไรได้หมดนะครับ กล้าท้าครับ ถ้าทำไม่ได้ผมทำให้ฟรีนะครับผม มันเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ เข้ามาได้เลย แล้วก็ อยากจะบอกว่า มีคนถามว่าเนี่ยพี่สเต็ปนี้3สอดเนี่ยบรรทุกตันหนึ่งได้ไหม อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับถ้าทรงแบบนี้ที่ผมจัดนี่คือรถใช้งานส่วนบุคคลนะครับ ใช้นั่งไปไหนมาไหนนะครับครอบครัว 4-5 คนขับสบายนิ่มไม่กระแทกกระด้างถ้าคุณจะบรรทุกตันหนึ่งผมก็ทำให้ได้นะครับ ทำให้ได้เลยแต่ เวลาบรรทุกมันจะไม่ขี่ smooth หรือว่าความรู้สึก เหมือนแบบนี้แค่นั้นเองนะครับจะเอาแบบบรรทุกเสร็จนั่งเผามันก็ขี่ได้หมดแหละครับไม่ให้บาดทรงบาดซุ้มจะเอา2สอดบรรทุกตันหนึ่งก็ได้หมด นะครับทำได้หมดทุกอย่าง นะครับแต่ feel มันคนละ feel แค่นั้นเองนะครับ ทำให้ได้นะครับบอกเลย3สอดจะบรรทุกตันผมทำไม่ได้แต่ feel มันจะไม่ได้แบบ นี้แค่นั้นเอง คุณจะมาแบบบรรทุกตันแล้วขี่นิ่มไม่กระแทกไม่กระด้าง อันนั้นไม่ได้ครับอันนั้นถ้า step นั้นพี่ก็ต้องไปรื้อระบบเลยครับใส่ถุงลมนะครับบอกเลยอันนี้ผมแค่ step พื้นๆนะครับแค่ลูกค้าขี่ง่ายรถสวยทรงได้นะครับถูกใจแค่นั้นพอนะครับผม ขอบคุณครับ